สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งเดือนนี้พูดเลยว่าซีรีส์ก็ไม่แผ่วเลยนะจ๊ะ มีทั้งซีรีส์แนวกฎหมายศาลเยาวชน แนวโรแมนติกคอมเมดี้ฮาน้ำตาไหล แนวกฎหมายก็มี แถมเดือนนี้ยังมีซีรีส์จีนที่ติ่งปักหมุดรอคอยมานานอีกด้วยนะคะทุกคน แล้วจะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยซีรีส์แนวกฎหมายศาลเยาวชนที่เคยขึ้นอันดับหนึ่งใน Netflix ด้วยกับเรื่อง Juvenile Justice หญิงเหล็กศาลเยาวชน
ฉันจะให้เธอได้เห็น แน่นอน
เล่าเรื่องราวของผู้พิพากษาคนหนึ่งที่เกลียดพวกอาชญากรเด็กเป็นชีวิตจิตใจ แต่เธอกลับเลือกที่จะมาทำงานที่ศาลเยาวชน โดยตั้งใจว่าจะทำให้อาชญากรเด็กพวกนี้รู้ว่ากฎหมายน่ากลัวแค่ไหน และหวังว่าการตัดสินทุกครั้งจะถูกต้อง และอาชญากรจะต้องได้รับโทษตามความผิดสูงสุด ทำให้หลายครั้งเธอต้องลงมาทำการสืบสวนด้วยตัวเองนะคะ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสนุกดราม่าค่ะ และเรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร สุดท้ายอาชญากรเด็กจะได้รับโทษตามความผิดหรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะ เน้นคดีเด็กเป็นหลักนะคะ เปิดมาตอนแรกเขาก็จะพาเราไปเจอกับคดีฆาตกรรมฆ่าหันศพเด็กประถม ซึ่งอาชญากรคือเด็กที่อายุน้อยกว่า 14 ปีอะและพอถูกจับได้นะคะ ขึ้นศาลปุ๊บก็มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจเลย พูดว่าได้ข่าวว่าถ้าอายุน้อยกว่า 14 ปีอะถึงจะฆ่าคนก็ไม่ติดคุกงั้นเหรอ
นี่ ได้ยินว่าถ้าอายุยังไม่ถึง14ถึงจะฆ่าคนก็ไม่ต้องติดคุกงั้นเหรอ จริงหรือเปล่านะ
เป็นเด็กที่แท้นะคะ อายุแค่เนี้ยกล้าทำผิดได้ไง แต่พอสืบไปสืบมานะคะ กลายเป็นว่าคดีพลิกเฉยเลยทุกคน เปิดมาคดีแรกมันสนุกมากนะคะ ด้วยความที่เป็นซีรีส์ที่จบภายในตอนนะคะ ในเรื่องอ่ะก็เลยจะมีหลายเคสมาก เคสหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 ตอนอ่ะ เราดูก็จะได้เห็นคดีเด็กหลากหลายเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคดีทำร้ายร่างกายเอ่ย ฆาตกรรม ข่มขืนอะไรอย่างเงี้ย ติ่งรู้สึกว่าคดีแรกๆอ่ะมันพีคมากมันสนุกมากๆ แต่พอช่วงกลางๆอ่ะติ่งรู้สึกว่ามันแผ่วๆ แล้วก็มาพีคอีกทีในคดีหลังๆนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วสนุกนะคะ เขาเล่าเรื่องกฎหมายให้ดูง่าย และทำให้เรารู้สึกนะว่าเด็กบางคนอาจจะไม่ใช่ผ้าขาวนะคะ บางทีอาจจะขึ้นอยู่กับสถาบันครอบครัวนะคะ วิธีการเลี้ยงดูต่างๆ ว่าเลี้ยงดูแบบไหนอาจจะส่งผลให้เด็กกลายเป็นอาชญากรในสังคมได้นะคะ ใครมีลูกก็แนะนำให้ดูนะคะ ทุกคนถึงว่ามันเล่าเมสเสจในเรื่องได้ค่อนข้างดีเลยล่ะ เรื่องนี้มีทั้งหมด 10 ตอนนะคะ ปล่อยครบแล้วสามารถดูกันรัวๆได้เลย รับชมได้ทาง Netflix ค่ะ มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะ แอบบอกหน่อยทุกคนว่าพากย์ไทยพากย์ได้ดีมาก
มึงบอกว่าไอ้นั่นใช้หาเงินได้
แต่มึงก็เอาเงินไปหมดอยู่ดีตรงนี้พวกเหี้ยนั่นถึงได้แชร์มึงไงไอ้ควาย
เงียบได้แล้ว
โง่ชิบหายชอบเวลาที่เราแกล้งทำเป็นสนิทกันนะไอ้สัตว์เอ้ย
ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ขายขำฮาทุกตอนแถมฟินจิกหมอนขาดด้วยกับเรื่อง Business Proposal นัดบอดวุ่น ลุ้นรักท่านประธาน
내가 결혼하고 싶은 건 당신이라고요.
เล่าเรื่องราวของชินฮารี นักวิจัยอาหารที่ไปนัดบอดแทนเพื่อนสนิทค่ะ แล้วดันได้ไปเดทกับท่านประธานคังแทมู CEO บริษัทของเธอเอง จนเกิดเรื่องราว romantic comedy ฮาลั่นบ้านขึ้น แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ชินฮารีจะโดนจับโบ๊ะตอนไหนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ขายขำฮาบ้าบอวายป่วงนะคะ ใครเครียดๆอยู่แนะนำให้ตามมาตามจ้ะ พระเอกก็คือหนุ่ม ahn hyo seop นะคะ เรื่องนี้เขารับบทเป็นประธานคังแทมู CEO บริษัทอาหารสำเร็จรูปค่ะ หล่อบ้านรวยทำงานเก่งทำงานบ้านก็เก่งอาหารก็ได้เล่นดนตรีก็ดี ดูเป็นคน perfect ทั้งหมด แถมคลั่งรักอีกอะทุกคน แต่ที่ติ่งเกลียดมากเลยก็คือพี่เขาอวดรวยขั้นสุด <laughs> อย่างตอนหนึ่งนะคะ เป็นตอนที่พระเอกอะบังเอิญเจอกับนางเอกอยู่กับเพื่อนพอดี แล้วเพื่อนก็อยากจะถามว่านางเอกเนี่ยมีแฟนหรือยัง พระเอกก็เลยออกตัวมาแอ๊บว่าเป็นแฟนนางเอกอย่างเงี้ย แล้วก็อวดรวยอลังการอลังใจมากเลยจ้ะทุกคน มีการพาเพื่อนไปดินเนอร์สุดหรูนะคะ อาหารเต็มโต๊ะ ไม่ยอมกินเพราะว่านั่งมองนางเอกแล้วอิ่มทิพย์ เกลียดมาก แล้วมีการพาเพื่อนไปนั่งเรือยอชต์สุดหรูเพื่อไปตกปลาอีก แล้วเกลียดมากที่สุดก็คือการที่โชว์ black card นะคะทุกคน แล้วก็บอกว่าแล้วรู้ไหมความรักของผมที่มีให้คุณเหมือนกับ black card ตรงไหน ตรงที่มันมีให้ไม่จำกัดไงล่ะ เกลียดมากเบี้ยวขั้นสุด แต่ฮามากจริงติงชอบมาก เรื่องนี้ไม่ได้ดีงามแค่คู่พระเอกนางเอกนะคะ คู่รองก็คือชื่นฉ่ำหัวใจฟินจิกหมอนไม่แพ้กันเลยจ้ะ เป็นคู่เพื่อนของนางเอกนะคะ ที่แอบชอบคุณเลขาของพระเอกจ้ะ ตอนแรกก็ดูแบบห้ามข้ามเส้นห้ามใกล้ชิดกันต่างๆ แต่พอเพื่อนนางเอกนางจินยองซอนางเมาเมานะคะ ก็มีการไปสารภาพรักกับคุณเลขาจ้ะทุกคน แล้วก็เกิด love scene อันดุเดือดขึ้นจ้ะ แล้วพอเช้าขึ้นมานางก็บอกว่าเฮ้ยนางจำไม่ได้เหตุการณ์เมื่อคืนไม่กล้าบอกคุณเลขา แต่พอคุณเลขารู้นะคะว่า นางอาจจำเหตุการณ์เมื่อคืนไม่ได้ก็มีการพูดว่า งั้นเดี๋ยวผมจะทำให้คุณลืมไม่ลงเองครับ พร้อมกับ kiss scene ดุเดือดแล้วมีการถอดแว่นแบบกราวใจมากเลยจ้ะทุกคนพูดเลยว่า <laughs> มันทั้งฮาทั้งเบี้ยวแต่มันน่ารักอ่ะดูแล้วมันก็ใจเต้นด้วยขายขำด้วยนะคะบอกเลยว่าคู่รองเนี่ยความสวีทคือแซงคู่หลักไปเรียบร้อยแล้วจ้ะใครที่ชอบดูซีรีส์แนวฮาๆคลายเครียดก็แนะนำให้ตามมาตามนะคะตอนนี้ติ่งดูมา8ตอนจากทั้งหมด12ตอนจ้ะทุกคนชอบมากสนุกมากฮามากอยากให้เขามีแบบอีกหลายๆตอนเลยอ่ะเสียดายใกล้จบแล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ดูรีบตามมาตามนะคะสามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะลืมบอกไปว่าเพลงประกอบซีรีส์เรื่องเนี้ยน่ารักทุกเพลงโดยเฉพาะเพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยมานะคะแบมแบมก็เซเว่นร้องด้วยนะน่ารักมาก
네 모든 걸 알고 싶어져.
ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่พระนางบ้าบอเกินเบอร์เลยกับเรื่อง Crazy Love เล่าเรื่องราวของโนโกจิน CEO สถาบันกวดวิชาที่เก่งคณิตศาสตร์และโด่งดังระดับประเทศค่ะ เขาเป็นคนปากร้ายใจร้ายเอาแต่ใจตัวเองและกดขี่เลขาตัวเองอยู่เสมอ วันหนึ่งเลขาของเขาได้ตรวจพบว่าตัวเองเป็นเนื้องอกในสมอง เป็นมะเร็งด้วยกำลังจะตาย ก่อนตายนางจึงตั้งใจจะแก้แค้น CEO ตัวเองค่ะ แต่ตอนที่จะไปแก้แค้นCEO ดันประสบอุบัติเหตุทำให้เขาความจำเสื่อมซะก่อน เธอก็เลยสวมรอยเป็นคู่หมั้นปลอมๆของเขาเพื่อแก้แค้นจนเกิดเรื่องราววุ่นๆขึ้น เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร โนโกจินจะความจำเสื่อมจริงๆหรือเปล่า และนางเอกของเราจะสามารถแก้แค้นได้สำเร็จไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะได้คิมแจอุกโอปป้าคู่กับคริสตัล FX ค่ะ พูดเลยว่าคิมแจอุกโอปป้าของเราพลิกภาพจำเลยนะจ๊ะทุกคน จากที่เป็นผู้ชายสุภาพหล่อเรียบร้อยใจดี กลายเป็นผู้ชายที่บ้าอำนาจนิสัยไม่ดี ฉลาดอย่างเดียวชอบกดขี่ข่มเหงนางเอกประหนึ่งนางทาสนะคะ มีอยู่ตอนนึงที่ติ่งเกลียดมากเลย เป็นตอนที่เขาสั่งให้นางเอกไปซื้อแซนด์วิชมาให้ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าห้ามใส่ต้นหอมเด็ดขาด นางเอกก็สั่งคนขายแล้วนะ แต่คนขายเขาลืมนะคะ บังเอิญใส่ต้นหอมเข้าไป พอพี่แกกัดแล้วรู้เนี่ย แกจะทิ้งนะ มีการกวาดเท้าแบบ360องศาแล้วก็ทิ้งใส่หน้านางเอกเกลียดมากเล่นได้หน้าทุบหลังนะคะ ช่วงแรกก็แอบเอ็นดูนางเอกนะคะ เพราะว่านางดูเป็นคนจิตใจดี ดูเป็นคนไม่สู้คนนะคะ เจอเรื่องเลวร้ายก็นั่งร้องไห้คนเดียว แต่พอนางรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเป็นเนื้องอกในสมองก็รับบทเป็นนางแค้นจ้ะ ต้องการที่จะล้างแค้นพระเอกให้ได้เลยใช่ไหมก่อนตายตอนลาออกมีการเอาใบลาออกไปตบหน้าพระเอกหน้าหันเลยทุกคน แล้วพอรู้ว่าพระเอกประสบอุบัติเหตุใช่ไหม ก็มีการดูแลแล้วก็เนียนๆว่าตัวเองเป็นคู่หมั้นของพระเอก เพราะว่าตั้งใจที่จะแก้แค้นนะคะ มีทั้งการตักน้ำส้มให้กินเอ่ย หลอกทากันแดดให้พระเอกหน้าลอยแล้วพาไปเดินเล่นต่างๆตลกมาก เป็นคู่ปรับที่เกลียดกันยุมหัวกันตั้งแต่ตอนแรกๆนะคะ ตอนที่ติ่งดูไม่เห็นวี่แววที่จะโรแมนติกได้เลยทุกคนมันเกลียดกันมากๆเลยนะ แล้วใครจะเชื่อนะคะว่า Crystal FX สวยขนาดนั้นพอมารับบทตลกเล่นฮามากไม่ห่วงสวยเลย โดยเฉพาะขับรถกีแตนเซอร์ไพรส์สุด ตอนนี้ติ่งดูมา 6 ตอนแล้วนะคะ ดูสบายๆ ฮาๆ คลายเครียดกับทุกคน สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป Disney Plus Hotstar มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ หอมโยเกิร์ตมากเลย ต่อมากับซีรีส์แนวเสียดสีวงการทหาร แถมพระนางฉลาดมากเวอร์กับเรื่อง Military Prosecutor Doberman
군 검 사 도베르만.
เล่าเรื่องราวของโดแบมันอัยการทหารที่ทำงานเอื้อผลประโยชน์ให้กับคนรวย ในขณะที่เขาใกล้จะปลดประจำการ เขาได้บังเอิญเจอกับเธอ ชาอูอิน อัยการสาวสวยที่ตั้งใจเข้าหาเขาเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง อยู่มาวันหนึ่งเขาได้รู้ว่าตัวการที่ทำให้พ่อแม่เขาตายเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตในกองทัพ เขาจึงร่วมมือกับอัยการชาอูอินเพื่อแก้แค้นและสัญญาจะจงรักภักดีกับเธอให้เหมือนกับหมาพันธุ์โดเบอร์แมนเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และพวกเขาจะสามารถเปิดโปงความชั่วร้ายในกองทัพได้สำเร็จหรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะพระนางฉลาดตัวร้ายก็ฉลาดเสียดสีวงการทหารได้เข้มข้นนะคะ มีการหักเหลี่ยมเฉือนคมกันไปมาดุเดือดตั้งแต่ตอนแรกเลย พระเอกก็คือหนุ่มอันโบยอนค่ะ ที่มารับบทเป็นอัยการทหารได้หล่อมาก เวลาใส่ชุดทหารน่ะดูแข็งแรงแข็งแกร่งหล่อมากจริงๆทุกคน แถมเป็นคนที่บุคลิกฉลาดสุขุมนะคะ กัดใครกัดไม่ปล่อยเลยนะอย่างตอนนี้เขาจะต้องไปลานายพลหญิงเนื่องจากปลดประจำการแล้วใช่ไหมคะนายพลหญิงไม่ยอมวันทยาหัตถ์จ้ะแล้วก็บีบคอพระเอกไปหนึ่งกลุ่มด่าว่าพระเอกเป็นอัยการทหารที่เอื้อผลประโยชน์ให้กับคนรวย แต่พระเอกสู้นะคะมีการบิดมือแล้วก็ถอยกลับด้วยทุกคนแล้วก็บอกว่าต่อไปผมจะเป็นพลเรือนแล้วท่านไม่สามารถมีอำนาจมากกว่าผมแล้วอะไรอย่างนี้ปังมาก ส่วนนางเอกก็คือโจโบอานะคะที่มารับบทเป็น2บุคลิกค่ะ บุคลิกหนึ่งเป็นนาตาชาหัวแดงนะคะที่ต่อสู้เก่ง อีกบุคลิกหนึ่งเป็นอัยการสาวสวยที่จิตใจดีละเอียดรอบคอบนะคะ เธอใช้เวลา 6 ปีเต็มในการเข้าหาพระเอก เพื่อดึงพระเอกในการมาช่วยเหลือในการแก้แค้นค่ะและพอสองคนนี้ร่วมมือกันในการสืบหาการทุจริตในกองทัพ กลายเป็นว่ามันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การตายของพ่อแม่พวกเขา มันทำให้เรื่องนี้มันมากเพราะว่าพระเอกอะกัดมันหมาพันธุ์โดเบอร์แมนเลยทุกคนตอนนี้ติ่งดูมา8ตอนแล้วนะคะ มันมากเลยทุกคน พระเอกก็ฉลาดวางแผนเก่ง ตัวร้ายก็วางแผนตลบหลังอีกที สมกับเป็นซีรีส์แนวทหารนะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอปวิวแล้วก็iQIYI มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ ต่อมากับซีรีส์แนว friend zone สิ้นสุดทางเพื่อนที่ได้ฮันโซฮีคู่กับพัคยองชิกกับเรื่อง Soundtrack Number One เล่าเรื่องราวของเพื่อนสนิทที่คบกันมา 19 ปี เธอเป็นนักแต่งเพลงสวยน่ารักสดใสพูดเก่ง และเขาเป็นช่างถ่ายภาพหล่อตามใจเพื่อนเก่งสุดๆเลย อยู่มาวันหนึ่งเธอได้รับโอกาสให้แต่งเพลงเกี่ยวกับรักข้างเดียว ให้เสร็จภายใน 2 สัปดาห์ เธอก็เลยชวนเพื่อนสนิทมาอยู่บ้านเธอเพื่อขอให้เขาเป็นผู้ช่วยในการแต่งเพลงค่ะ แต่กลายเป็นว่าเพื่อนสนิทเริ่มข้ามเส้นความเป็นเพื่อนเรื่อยๆแล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายจะสามารถก้าวข้ามผ่าน friend zone ได้หรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเปิดมาแล้วสนุกเลยค่ะ ภาพสวย mood and tone ดีเกาหลีเกาใจมากจ้ะแม่ พระเอกก็คือหนุ่มพักยองชิกนะคะ เขารับบทเป็นช่างภาพที่หล่อใจดีทำอาหารเก่ง ตามใจเพื่อนสุดๆ ปากบอกไม่ได้คิดอะไรเลย แต่สายตาเนี่ยแสดงออกว่ารักเต็มไปหมด นางเอกก็คือฮันโซฮีที่มารับบทเป็นนักแต่งเพลงที่น่ารักสดใสพูดเก่งกินเหล้าเก่งมากนะคะ ติงชอบตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่เธอไปถ่ายรูปติดบัตรที่สตูพระเอกอะ่ะ เพราะว่าเพื่อนถ่ายไงก็เลยกลายเป็นถ่ายรูปฟรีแถมเพื่อนก็ยังรู้มุมกล้องเราอีกว่าเราสวยมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากนะคะ แล้วมีการติด skinship นะ ไปจับหน้าพระเอกแล้วก็ถามว่า ตอนเนี้ยสวยยังอะติงแบบ สวยแล้วจ้ะสวยจนต้องร้องขอชีวิต ถ้าติ่งชอบอะ mood ซนๆนะคะ ที่อยู่บ้านรกๆ แล้วก็ให้เพื่อนสนิทมาทำความสะอาดให้ล้างจานให้ต่างๆ แล้วนางก็นั่งข้างๆซิงค์แล้วก็คอยป้อนส้มให้กับเพื่อนอย่างเงี้ย เคมีดีมากจริงนะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้แสดงออกว่าชอบเขาเหมือนกันนะแต่ท่าทีที่ดูติด skinship ต่างๆอ่ะมันดูน่ารักอ่ะมันดูรู้ว่าก็แอบมีใจกรุบกริบนะจ๊ะพี่จ๋าติ่งชอบนะที่นางเอกมีการแบบนอนหลับพอหนาวแล้วมีการกระดึบกระดึบกระดึบมานอนบนไหล่พระเอกอย่างเงี้ย mood and tone ดีมากทุกคนอีกอย่างนึงคือเพลงประกอบซีรีส์เราเนี่ยเพราะมาก
사랑은 말로 표현하는 게 아니래요.
ใครที่ชอบดูซีรีส์ภาพสวยๆ mood and tone อุ่นๆ มีหิมะตกต่างๆ แต่มันดูเกาหลีเกาใจอะทุกคนก็รีบตามมาดูนะคะ พูดเลยว่า on air มาแค่ EP เดียว ติ่งชอบมาก ถูกจริตติ่งมากจริงๆ แต่เสียดายนะคะ เรื่องนี้มีแค่ 4 EP เองจ้ะ on air ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 1 ตอน on วันพุธนะคะทุกคน สามารถรับชมได้ทางแอป Disney Plus Hotstar มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะต่อมากับซีรีส์จีนที่ติ่งปักหมุดรอคอยมานานมากในที่สุดก็ on air แล้วนะคะ เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่ได้พี่จานคู่กับหยางจือกับเรื่อง The Oath of Love คุณคือปฏิญาณแห่งรัก เล่าเรื่องราวของอาจารย์หมอกู้แผนกระบบทางเดินอาหารที่หล่อรักความสะอาดเจ้าระเบียบ แต่มีปมปัญหาภายในใจทำให้มีอาการมือสั่น เขาจึงขอย้ายแผนกค่ะ วันหนึ่งจือเซี่ยวได้พาพ่อมาหาหมอ และหมอกู้บังเอิญเห็นผลตรวจของพ่อเธอ เขาคิดว่าพ่อเธอเป็นมะเร็ง จึงขอให้ครอบครัวมาตรวจใหม่อีกครั้ง ตอนแรกนางเอกไม่เชื่อถือนะคะ เพราะบังเอิญเจอกับหมอในผับ เธอก็เลยคิดว่าหมอคนนี้ไม่เก่ง เธอเลยตั้งใจจะเปลี่ยนหมอให้กับพ่อค่ะแต่พอได้ทำความรู้จักกับเขาจริงๆ เธอก็รู้ว่าเขาเป็นหมอที่เก่งมาก เธอก็คอยให้กำลังใจให้หมอกลับมากล้าหาญจนสามารถผ่าตัดพ่อของเธอได้สำเร็จค่ะ หลังจากนั้นหมอก็เริ่มตกหลุมรักเธอจนเกิดเรื่องราวโรแมนติกดราม่าขึ้น แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร คุณหมอกู้ของเราจะน่ารักโรแมนติกหวานเจี๊ยบขนาดไหนก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะติ่งปักหมุดรอคอยมา2ปีกว่าๆในที่สุดก็ได้ดูแล้วนะคะได้พี่จานคู่กับหยางจือพูดเลยว่าเคมีดีมากจริงๆแค่เขามองหน้ากันทางเราก็คือเขินไม่หยุดเลยนะคะเป็นซีรีส์ที่เดินเรื่องเรื่อยๆไม่หวือหวานะแต่มันดูเป็นธรรมชาติมากเลยพระเอกกับนางเอกมีโอกาสเจอกันแบบไม่ค่อยถูกชะตากันแต่พอได้เรียนรู้ทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่น่ารักละมุนหัวใจมากนะคะพอนางเอกอะพาพระเอกไปเปิดโลกใหม่จากทุกคนเหมือนพระเอกเป็นคุณหมอที่รักความสะอาดไม่กินของที่ไม่ดีต่อสุขภาพใช่ไหมนางเอกก็พาพระเอกไปกินโคลาพาไปหนีเข้าโรงเรียนพาไปกินหมาล่าอะไรอย่างเงี้ยพาไปเปิดโลกใหม่ๆนะคะแล้วพระเอกเองก็ดูแบบตื่นตาตื่นใจนะคะแล้วก็ชอบนิสัยนางเอกด้วยเพราะว่านางเอกอะให้พลังบวกกับพระเอกเยอะมากนะคะในช่วงที่พระเอกกำลังกังวลใจกังวลปัญหาเรื่องมือสั่นต่างๆอ่ะนางเอกก็คอยให้กำลังใจเชื่อมั่นว่าเขาจะเป็นหมอที่ดีอ่ะอันนั้นนะเป็นพลังทำให้เขากลับมากล้าหาญแล้วก็กลับมาผ่าตัดได้อ่ะติ่งรู้เลยว่าเฮ้ยนี่มันพลังที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆทำให้พระเอกตกหลุมรักนางเอกจากเรื่องนี้เลยนะคะแล้วพูดได้ไหมว่าพี่จ้านเวลาใส่เสื้อกราวนี่มันดีต่อใจมากเลยจ้ะทุกคนมาดดูเป็นลุคคุณหมอนะคะท่าทางศัพท์การพูดต่างๆอ่ะมันดูเป็นคุณหมอที่ดูละมุนเป็นคนจิตใจดีอะทุกคนและติ่งชอบนะคะความที่ตัวเองอ่ะรู้แล้วว่าตกหลุมรักนางเอกก็เดินหน้าจีบเต็มที่มากจริงๆมีการเนียนๆถามว่านางเอกมีแฟนไหมขอดูบงดูมือต่างๆว่ามือบวมหรือเปล่ามีการจับมือนวดมือต่างๆทุกคนติ่งแบบเนียนไม่ไหวนะคะแล้วมีการสร้างเรื่องสร้างราวให้นางเอกไปช่วยตามหาบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาได้มาอยู่บ้านใกล้กัน น่ารักกรุบและเอ็นดูนะคะพระเอกแก่กว่านางเอกเยอะเลยนางเอกก็มีการแซวๆเรียกว่าลุงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนล่าสุดก็คือเขินละมุนหัวใจไม่ไหวนะจ๊ะเป็นตอนที่นางเอกอะแพ้ถั่วใช่ไหมแล้วก็วิ่งมาซ่อนบนเตียงเอาผ้าปิดหน้าอย่างเงี้ยกลัวพระเอกเห็นว่าตัวเองไม่สวยจ้ะพี่จันก็มีการแบบเปิดผ้ามาแล้วก็ชมอยู่ว่า เธอสวยนะไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงก็สวยอยู่ดีติงแบบ เขินตัวบิดทุกคนแล้วก็มีการจ้องหน้าจ้องตาแล้วก็กลืนน้ำลายไปหนึ่งเฮือก <laughs> คือสายตาคลั่งรักไม่ไหวแล้วอะและเอ็นดูมากนะคะตอนที่นั่งนานๆแล้วปวดหลังอะพอจังหวะลุกขึ้นต่างๆมันดูแบบเหน็บกินอะไรเงี้ย เอ็นดูเข้าใจพี่จ้านะคะอายุเริ่มเยอะแล้วก็ต้องเริ่มปวดหลังปวดตัวธรรมดาตอนนี้ติงดูมา12ตอนแล้วนะคะน่ารักดีช่วงแรกอาจจะอึดอัดกับนิสัยพ่อนางเอกไปหน่อยนะคะแต่พอดูไปเรื่อยๆก็เข้าใจนะคะว่าเขาแค่ทำตัวแข็งๆไปงั้นเองจริงๆก็รักลูกมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพี่จ้าเดินหน้าจีบก็คือเขินไม่ไหวจริงๆทุกคนใครที่ชอบดูซีรีส์แบบเดินเรื่องสบายๆธรรมชาติไม่ค่อยหวือหวาเคมีพระนางดีก็แนะนำให้ตามมาดูนะคะลืมบอกไป ท้ายๆซีนอ่ะมันจะมีช่วงแบบลงละครเล็กที่พระนางเขาถ่ายวิดีโอพูดคุยกันอ่ะน่ารักละมุนหัวใจกรุบสามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป VTV มีแต่ซับไทยยังไม่มีพากย์ไทยนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของซีรีส์ประจำเดือนมีนาคมที่ติ่งติดมากทั้ง 6 เรื่องเลยนะคะเอาจริงติ่งยังไม่ได้ดูอีกหลายเรื่องเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็น Q Hill A Superior Day อะไรอย่างเงี้ยยังมีอีกหลายเรื่องเลยขอบตาไม่ไหวแต่ใจสู้มากนะคะและในช่วงที่อากาศร้อนขนาดเนี้ยติ่งก็แนะนำไอเทมที่กินเย็นๆระหว่างการดูซีรีส์ค่ะนี่เลยขนมยูโรปีโป้ค่ะมีหลายรสชาติเลยนะคะทั้งปีโป้รสผลไม้รวมปีโป้กลิ่นโคลากลิ่นองุ่นเคียวโฮแล้วล่าสุดเนี่ยปีโป้รสโยเกิร์ตค่ะกินเปล่าๆก็ดีหรือแบบแช่เย็นเนี่ยยิ่งฟินมากๆนะคะหอมกลิ่นโยเกิร์ตสุดๆลองไปหาซื้อกันได้นะคะที่ร้านค้าทั่วไปหรือลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะแล้วคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย